เรียบร้อยพี่น้อง สวยงามสวยงาม เป็นไง โอ้โห สลัดโลพี่น้อง สไตล์แม่บ้าน
ทำเป็นทุกอย่างค่ะ
ตั้ม เจ้าก็เห็ดเป็น
โอ้ยกุกเก่าเด้อนี่ยาเด้อ
เนาะ อย่าเด้อว่าซานพี่น้อง เอ้า เจ้าใต้คลิปบ่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง อัมพร สว่างแดนดินครับ มาตะเคียนงัวพี่น้อง <laughs> เจ้าเสียดหยังมื้อนี้เจ้าทาคลิปติ เสียดเมนูหยัง
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนมาท่านผู้ชมไปเบิ่งก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกัน มาตะเคียนงัวฮ้อนอยากอยากแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนหรือสิแม่นอีหยังวะ สลัดโล
เอาบ่ลุย
อันเดียวกันนี่ล่ะ
สิแม่นลุยสวนหรือสิสลัดโลพี่น้องป้าไปเบิ่งกัน
แล้วแต่มีวัตถุดิบ
ไปพี่น้องไปเบิ่งกัน มาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการเฮ็ด สลัดโลครับพี่น้อง อันนี้ก็สิมีเครื่องเคียงก็มี
ผัก
หมูยอครับ แล้วก็ ฮอทดอก
ไส้กรอก
ฮอทดอกที่ใส่กรอกข้างในนะครับแล้วก็ ปูอัดพี่น้อง น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มอย่างแค่เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ยัน
พริกกระเทียมรากผักชี
เสียเวลา พริกกระเทียมรากผักชี
ใบอันเนี้ย โหระพา
แล้วก็มีผักครับผักข้างเคียง
เด้อ
ผักกาดหอม ครับใบโหระพา
เน้นผักเมนูลดน้ำหนักบอกเขาเด้อ
แล้วก็ ผักชีฝรั่งเนี่ยครับหรือผักหอมเปรย์เฮาเนี่ยนะครับ ผักหอมเปรย์เฮา กับ แครอทครับ นี่ครับแม่บ้านกำลังหั่น เตรียมครับ เตรียมครับ เป็นหั่นไว้ หนึ่งซุปไว้แล้วได้ครับพี่น้อง ทั้งฮอทดอกทั้งไส้กรอก
ปูอัด
ทั้งปูอัด
เส้นแช่น้ำ
แล้วก็มี
โอ้
เส้นครับพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้
เอาก็ขาดแล้วนะ
เส้นเมียงเขาเนี่ยนะครับ
เอาเส้นนั่นก็ได้เส้น
เห็นป่ะครับนี่พี่น้องเบื้องนี่นี่นะครับ
วัตถุดิบที่หาได้
วัตถุดิบซื้อ <laughs> อันนี้ครับพี่น้องใส่น้ำครับ อ้าว สีห่อได้บัดนี่ เบิ่งวิธีการห่อครับมีอย่างแน่ เอาจานลงก่อนครับ เอาห้องจาน เอาเส้นห้อง เอาผักกาดแก้ว ห้องลงไปพี่น้อง
เมนูลดน้ำหนัก
สลัดโลว่าสั่น <laughs> สไตล์ยังนี่ สไตล์อีสานมันบ่แม่นนะนี่
สไตล์ไม่ สไตล์ยวน
สไตล์ยวน <laughs> พี่น้อง แม่นสไตล์อีสานบ้านเฮาอยู่บ่นี่ ใส่หยังบัดนี่ นี่ดิข้างเคียงกัน
ใส่ไส้กรอก
ใส่ฮอทดอกลงไป
ไส้กรอก
ใส่กรอกหมูยอลงไป ใส่พี่น้องใส่
ใส่แน่นๆเลย
ใส่แต่ปูอัดนี่เด้ ใส่ปูอัดลงไปพี่น้อง
ไม่ใช่
นั่นละ
พอเนาะ
พันมานี่ ใส่โอ้ยนี่เด้
ใส่แล้ว
ผักหอมเปรย์ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
เปรย์โหระพาครับ ขนาด กินข้าวไม่แง่มันสิเข้าท่าพี่น้องเอาม้วนมานี่ ม้วนพัน สลัดโลครับพี่น้อง สไตล์ยวนครับแต่คนอีสานเฮ็ดครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย เอาว่าพี่น้อง
ไงก็
น่ะข้าวไม่แง่สลับบานี่
เครื่องแน่นๆ
เรียบร้อย เครื่องแน่นๆพี่น้องหลังจากแช่เสร็จแล้ว วิธีการห่อครับกับห่อง่ายๆสิล่ะพี่น้อง ได้จักอันแล้ว
ได้
ได้อันหนึงนะครับพี่น้อง
ได้สองอัน
อ๋อได้สองอันนะครับพี่น้อง ก้อนที่สาม ใส่ผักลงไป
เขาเฮ็ดกินเขาก็ใส่
ใส่แครอท มักผักหยังก็ใส่แล้วครับพี่น้อง
เฮ็ดกินมันห่ออันใหญ่โพดมันเลยบ่งาม
มักหอมเปรย์ ใส่กรอก ใส่กรอก ปูอัดบ่บัด วิธีการเฮ็ดพี่น้องเครื่องเคียงกับมันมีบ้านทำเลยนะครับ ว่างๆเฮ็ดกินครับผม
เมนูลดน้ำหนัก
เมนูลดน้ำหนัก เรียบร้อยพี่น้องพันมาเนี่ย เบิ่งวิธีการพันจะพันเร็วไหล เดี๋ยวเขาเจ้าสิเบิ่งบ่ทัน <laughs> เบิ่งนะครับ แม่บ้านกำลังพัน เธอช่างบรรจงมาก เพิ่นมีความพยายามครับพี่น้อง พัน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  งามบ่พี่น้องบาดนี้
ตัด
พันแล้วก็ตัดบาดนี้
ตัดคำใหญ่เด้อนี่เด้อ
มาคำใหญ่ตัดคำใหญ่ไปเลยพี่น้อง ตัดคำใหญ่ผู้ใดมาคำใหญ่อ่ะ พี่น้องหลังจากแช่เสร็จแล้ว วิธีการห่อครับกับห่อง่ายๆจังซี่ล่ะพี่น้อง ได้จักอันแล้ว
ได้
ได้อันหนึงนะครับพี่น้อง
ได้สองอัน
อ๋อได้สองอันนะครับพี่น้อง ก้อนที่สาม ใส่ผักลงไป
เขาเฮ็ดกินเฮาละใส่
ใส่แครอท มักผักหยังก็ใส่แล้วครับพี่น้อง
เฮ็ดกินมันห่ออันใหญ่โพดมันเลยบ่งาม
ผักหอมเปรย์ ใส่กรอก ใส่กรอก ปูอัดบ่บัด วิธีการเฮ็ดพี่น้องเครื่องเคียงกับมันมีบ้านทำเลยนะครับ ว่างๆเฮ็ดกินครับผม
เมนูลดน้ำหนัก
เมนูลดน้ำหนัก อ้าวเรียบร้อยพี่น้องพันมาเนี่ยเบิ่งวิธีการพันอย่าพันเร็วหลาย เดี๋ยวเขาเจ้าสิเบิ่งบ่ทัน <laughs> เบิ่งนะครับ แม่บ้านกำลังพัน เธอช่างบรรจงมาก เพิ่นมีความพยายามครับพี่น้อง พัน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  งามบ่พี่น้องบาดนี้
ตัด
พันแล้วก็ตัดบาดนี้
ตัดคำใหญ่ให้เด้อนี่เด้อ
มาคำใหญ่ตัดคำใหญ่ไปเลยพี่น้อง ตัดคำใหญ่ผู้ใดมาคำใหญ่อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง สวยงามสวยงาม เป็นไง โอ้โห สลัดโลพี่น้อง สไตล์แม่บ้าน <laughs>
ทำเป็นทุกอย่างค่ะ
ตั้ม เจ้าก็เฮ็ดเป็น
โอ้ยกุกเก่าเด้อนี่ยาเด้อ
เนาะ อย่าเด้อว่าซานพี่น้องกุกเก่าเพิ่นว่า มาพี่น้องกินสลัดโลนำกัน ขอบคุณหลายๆครับทุกการติดตามพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะอัมพรสว่างแดนดินสวัสดีครับ
เอาบ่กินให้เบิ่งบ่
ย่าน อายเพิ่น พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ